รถเข้าใหม่สีดำสวยๆ คันนี้เลยทุกคน มิตซูไททันปี สองพันยี่สิบ สีเทา สวยๆ แบบนี้เลยทุกคน ในส่วนของกระจังหน้านี่สวยๆ แบบนี้เลยทุกคน โฉมหน้าของเขาคือสวยมากๆ แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมฐานสีดำมีไฟเลี้ยวในตัวนะ ตรงมือจับของเขานะคะ ก็เป็นสีโครเมียม ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ เรายังไม่ใส่มาให้นะทุกคน ถ้าเกิดอยากติดสามารถแจ้งทางเราได้เลย กระบะ liner ของเขาคือสวยมากๆทุกคนดู ใหม่มากเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะ อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะ นี่ใหม่มาก ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ติดกันชนท้ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะ สวยมาก มีไฟเบรกด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่เปิดท้ายกระบะของเขาเป็นสีโครเมียม เงาเงาแบบนี้เลย อันนี้ฝุ่นเล็กน้อยทุกคนนะคะ นี่สวยไฟก็ใสมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวหลอดไฟออกครบทุกหลอดทุกดวง ในส่วนของบังโคลนนะคะ มีมาให้แล้วทั้งสี่ล้อเรียบร้อยนะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมภายในกันนะ ในส่วนภายในนะคะ แอร์คือเย็นสบายมากนะคะ หายห่วงเลยเรื่องแอร์เย็นนะ คอนโซลหน้าของเขาทุกคนนี่สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของนะคะนี่ หน้าจอของเขาเป็นแบบธรรมดานะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะ ด้านล่างก็จะมีที่จุดบุหรี่นะคะ เกียร์ของเขาทุกคนเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกแบบห้า speed นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นมือเบรกที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ที่พักแขนแล้วก็สามารถเก็บของด้านในได้นะนี่นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ ส่วนไมล์นะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่หมื่นกว่ากิโลนะคะ เบาะของเขาก็สวยงามกว้างขวางแบบนี้เลย เป็นเบาะหุ้มผ้านะคะ สวยๆเลย สวยๆแบบนี้เอาไปเลยราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทนะทุกคนได้น้องไปขี่เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดบ้านเขียวเรามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักเรามาทางช่องทางอื่นๆได้เลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครนะคะ รถสวยราคาถูกคัดพิเศษรับประกันทุกคันค่ะ